สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดรูปเหมือนปั๊มรอยองค์รุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคล ออกมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นำให้ท่านได้ดูชมนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับรูปเหมือนปั๊มรอยองค์ก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระแต่ละมุมแต่ละด้านได้แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวด รูปเหมือนปั๊มรอยองค์รุ่นหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปแล้วนะครับสำหรับเนื้อโลหะทองแดงนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำเอาเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนำมาให้ได้ชมนะฮะ มองไปพิจารณาไปก็มีสมาธินะครับอยู่ที่ พิมพ์พระนะครับ แต่ละคนก็ชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็จะมาดูลักษณะของ พิมพ์พระแล้วก็โค้ดที่ตอกลงไปที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับสำหรับเนื้อโลหะทองเหลืองนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของโค้ดที่ตอกลงไปที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ สำหรับเนื้อโลหะทองเหลืองสังเกตทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดดอกจันนะครับ ที่ด้านบนก็จะเป็นโค้ดพัดสองโค้ดนะครับ ระหว่างโค้ดก็จะมีข้อความตรงเสระบุ วัดห้วยมงคลนะครับ ที่บริเวณด้านล่างก็จะเป็นโค้ดดอกบัวสองดอกครับ ระหว่างโค้ดดอกบัวก็จะมีตัวเลขห้านะครับสามตัวก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ทางด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นโค้ดตัวย่อ หอมคในวงกลมนะฮะ ความคมชัดของโค้ดที่ตอกลงไปพระตรงก็จะมี ความคมชัดครับแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับของโคดที่ตอกลงไปที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาพระนะครับสององค์นำมาท่านได้ชม สำหรับองค์นี้ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ แต่ละคนนั้นก็ชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นองค์ที่สองนะ การเก็บรักษาก็จะทำให้ สีขององค์พระแตกต่างกันไปนะครับ ลักษณะของ รอยตัดที่บริเวณขอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ โคดนะครับที่ตอกลงไปที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดนะครับของ พิมพ์พระนะครับ เนื้อเดียวกันนะครับแต่ว่าการเก็บรักษาก็จะทำให้สีของพระนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ โคดนะครับที่ตอกไว้ที่ ใต้ฐานขององค์พระนะครับ มองหลายๆมุมหลายๆด้านนะครับก็จะมองเห็นลักษณะนะครับความคมชัดนะฮะ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวด รูปเหมือนปั๊มพระองค์รุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นำเอาเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนำมาท่านได้ดูชมนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมผู้ชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ